สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิวนะครับ สี่ นาทีรีวิว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โปรเจกต์ Daily Review ของต้องซ่านะครับ ตั้งใจว่าจะทำอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ Ultimate Goal ของผมก็คือ หนึ่ง ปีเลยครับ ทำแม่งทุกวัน ออนให้ได้ทุกวันวันละคลิปนะครับ วันนี้คุณแม่บ้านเขาสั่งนะครับ แล้วเขาเขาบอกเลยว่าอันนี้พี่ต้องต้องรีวิวเลย อุปกรณ์เครื่องครัวครับผม
สิ่งนี้คือหม้อครับ อ่านว่า FIKA นะครับ Less but better คอนเซ็ปต์ของเขาเลยครับ ตามที่เขาบอกเลยครับ less จริงครับ คือดูเรียบๆ เป็นของยี่ห้อ Neoflam นะครับ Deep Stock Pot เป็นหม้อน้ำสต๊อกนะครับ ขนาด ยี่สิบสอง เซนติเมตรหรือ แปดจุดห้า นิ้ว ความจุ สี่จุดเจ็ด ลิตร นี่ได้รับรางวัล Red Dot Design ด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ หลายเวทีเลยครับเนี่ย สี่ไอคอนเนี่ย สี่เวทีเลย อันนี้ซื้อมาใช้กับเตา induction นะครับ เตาสำหรับคอนโดมิเนียม
ตัวนี้เป็นตัวฝา
ฝาเป็นกระจกออกทรงแบนๆนะครับ ตรงนี้เป็นไม้ ไอตัวเนี้ยมีข้อเสียอันหนึ่งนะครับ ที่เห็นจากหม้อต้มใบเล็กที่ใช้อยู่วันนั้น คุณแม่บ้านเขาร้อนเลยครับ เพราะว่ามันจับแล้วมันเหมือนไปโดนกระจกอ่ะ เหมือนมันต้องจับแล้วต้องระวังนิดนึงนะครับ ตรงขอบนี้เป็นยางนะครับ วางเข้าไปก็แนบสนิทกับตัวหม้อดี หม้อเนี่ยเป็นหม้อทรง น้ำสต๊อก น้ำสต๊อกก็คือเวลาที่อย่างถ้าสมมติเป็นน้ำสต๊อกเคอรี่ก็คือต้มไว้อะต้มเก็บไว้สต๊อกก็คือเก็บไว้ มันมันก็ลึกๆใหญ่ๆหน่อยนะครับ เมื่อกี้คุณแม่บ้านอธิบายมาให้ฟังเพิ่มเติมครับว่าใส่สปาเกตตี้มันจะพอดีเลย พอใส่ไปสปาเกตตี้มันจะแข็งๆใช่ไหม แล้วพอมันเริ่มนิ่มอะข้างล่างที่มันโดนน้ำมันก็จะสไลด์ตัวแล้วก็ลงไปขดอยู่ในหม้อนี้ได้อย่างลงตัว เพราะว่าเป็นขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ วางบนเตา induction ก็ไม่ได้หนักหน่วงมาก แต่หม้อมีคันมีความหนักหนักแน่นอยู่นะครับ ข้างในก็เป็นเคลือบ เทฟลอนอย่างดีนะครับ สารเคลือบหนาเลยนะครับ ข้างนอกเนี่ยทำสีที่เป็นสีเดียวกับข้างในเลย เคลือบมาถึงก้นหม้อเลยครับ นี่ครับ Made in Korea ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็สั่งมาจากใน Shopee นะครับ ลองหาร้านดูอ๋อส่วนตัวหูเนี่ยเป็นตอนแรกเนี่ยผมมาดูอ่ะ ผมเข้าใจว่ามันเป็นชิ้นเดียวกับตัวหม้อ แต่มันน่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ซะมากกว่า ตรงนี้มันน่าจะไม่จับแล้วมันไม่ควรจะร้อนนะครับ น่าจะเป็นเนี่ยพอจับจับดูดีๆแล้วมันเออมันมันน่าจะเป็นพลาสติกแหละ เพราะว่าถ้าร้อนเนี่ยก็ต้องใช้ที่จับ แต่แต่หม้อส่วนใหญ่พวกนี้เขาก็จะต้องทำให้ตรงที่จับที่มันให้เราไม่รู้สึกว่ามันร้อนมาก
ไปถามราคามาครับ หม้อใบนี้ พันเก้าร้อยกว่าบาท ตัวที่เป็นกระทะไข่ม้วนที่ยอดฮิตกันเนี่ย
อยู่ที่ประมาณพันหนึ่งพันนิดนิดพันไม่ถึงพันหนึ่งนะครับหม้อที่มีหูเป็นเล็กกว่านี้หน่อยไว้ต้มมาม่าเงี้ยอยู่ที่ประมาณพันสี่พันห้าถามว่าราคาแพงหรือเปล่าเรียกว่าราคาสูงราคาไม่
ไม่ได้ถูก
ผมในฐานะที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่
เริ่มต้นที่จะซื้อมาเนี่ยผมชอบ ผมเห็นแล้วชอบเพราะว่าคุณภาพมันดูดีนะครับแล้วก็หน้าตามันก็ดูดี
ด้วยแล้วคุณภาพดีแล้วลองใช้เนี่ยผมทอดไข่เนี่ยไข่ผมก็อร่อยขึ้นอันนี้มันเรื่องจริงเพราะว่า
พวกโลหะพวกวัสดุพวกนี้มันก็จะเป็นตัวนำความร้อน
การทำอาหารมันก็จะมีเรื่องของความร้อนวัตถุวัสดุนำความร้อนที่ดี
ก็จะทำให้ผลผลิตที่เราทำเนี่ย
มันมันก็ดีขึ้นอันนี้เป็นรีวิว
ที่ช่วย confirm ได้ว่ายี่ห้อเนี้ยแนะนำครับใช้ได้เลยเหมาะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่ ลองมาดูอย่างนี้ครับ ไม่เห็นอะไรเพราะว่ามันบังอยู่ เหมือนรายการขายของเลยเนาะไม่ได้ขายนะครับนี่ซื้อมาต้องสร้างรีวิวเนี่ยบอกเลยว่าของทุกอย่างเนี่ยซื้อมาใช้เองชอบก็บอกว่าชอบอวยก็จะอวยเพราะว่าชอบแต่ถ้าจะไม่ชอบก็จะบอกกันตรงๆนะครับสำหรับเซตมีดนะครับสี่อันอันแรกก็คือ chef knife นะครับมีดเชฟขนาดแปดนิ้วแล้วก็ slicer knife มีดหั่นนะครับขนาดแปดนิ้วเหมือนกันนะครับ santoku knife แต่โอ้โหดูหน้าตาโปรมากนะครับแล้วก็ utility knife ก็คือใช้ทั่วไปไว้ปอกมีดปอกนะครับขนาดห้านิ้วก็จะมีแปดนิ้วแปดนิ้วเจ็ดนิ้วห้านิ้วบอกว่าเป็นไทเทเนียม reinforced นะครับแต่ว่าเป็น stainless steel blade set
จับถนัดดีครับมีปล่องกลาง
เข้ากับร่องมือเรานะครับ
น้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักมากครับ
กำลังดี
เอาเป็นว่าอันนี้เป็น unbox เพิ่งได้ยังไม่ได้ใช้จริงเซตมีดอันนี้เนี่ยราคาประมาณ เกือบพันบาทนะครับ ก็สี่อันก็ตกละสองร้อย
กว่าบาท เทปนี้ต้องขออภัยด้วยครับเสียงมีปัญหาเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่ามีดเนี่ยอันละเกือบพันสี่อันเนี่ยก็อันละสองร้อยกว่าบาทต้องขออภัยจริงครับเสียงมีปัญหาครับไปดูต่อครับ ก็ไม่ได้แพงคือเป็นคนตัดสินของจากการดีไซน์เหมือนกันเพราะว่าการดีไซน์มันช่วยบ่งบอกเราว่าคนที่เขาทำอ่ะเขาตั้งใจไหมถ้าคนที่ใส่ใจสังเกตดูนะครับเหมือนเวลาเราไปทานอาหารนะและอาหารที่ดีเขาจะแสดงการใส่ใจโดยการที่แบบเลือกของดีทำให้หน้าตามันดีๆอุปกรณ์จานช้อนอะไรเงี้ยเขาจะเลือกมาให้มันดีๆเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้มันเกี่ยวเนื่องกับตัวเรากับชีวิตประจำวันของเราถ้าเราใช้ของดีผมก็มั่นใจว่ามันจะทำให้เรารู้สึกดีกับชีวิตเรานะครับเพราะนั้นก็มาใช้ของดีกันนะครับพูดถึงของดีเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบแพงหรูหราอะไรอันนั้นก็เป็นปัจเจกนะครับแล้วแต่คนสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ